สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในทุกๆวันจันทร์นะครับ วันนี้ครับวันที่ 8 มีนาคม 2564 นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา 9:50 น.รายการนี้ครับจะเป็นการพยากรณ์แนวโน้มทองคำให้นะครับ เพื่อที่ว่านักลงทุนครับจะได้รู้ทิศทางทองคำว่าทองคำในแต่ละทิศครับจะออกมาในลักษณะอย่างไรนะครับ เพื่อที่ว่าท่านจะได้เลือกซื้อหรือว่าเลือกขายได้อย่างถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับ โอเค ย้อนกลับไปนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็ปรับตัวลงอย่างหนักนะครับ จนสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,700 เหรียญลงไปได้นะครับ แล้วก็ไปแตะจุดต่ำสุดครับที่ราคา 1,687 เหรียญ จะเห็นได้ว่าครับตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดใครดูกราฟเป็นนะครับ จะเห็นว่าทองคำเนี่ยลงมาทดสอบที่ราคา 1,687 เหรียญเนี่ย2รอบเลยนะครับ หรือที่เราชอบเรียกกันว่า double bottom นะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะทำ new low ได้นะครับ หรือว่าราคาต่ำที่เป็นราคาใหม่นะครับ ตอนนี้มันก็เลย ส่งผลให้ทองคำเนี่ยมันดีดตัวปรับตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดตลาดได้เมื่อวันศุกร์เนี่ยที่ราคา 1,701 เหรียญ พอมาเช้าวันนี้ครับ เปิดตลาดมาครับทองคำครับก็มีการกระโดดนะครับ เปิดแกลบขึ้นไปนะครับ บริเวณราคาประมาณ 1,702 ถึง 1,705 เหรียญนะครับ และปัจจุบันครับทองคำเนี่ยก็สามารถดีดตัวขึ้นไปเนี่ยสูงสุดเนี่ยได้ที่ราคาประมาณ 1,714 เหรียญ ปัจจุบันครับก็ย่อตัวลงมาครับป้วนเปี้ยนที่ราคา 1,709 เหรียญ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 30.61 บาทต่อดอลลาร์ ตอนนี้เงินบาทเริ่มอ่อนตัวอีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่เก็งกำไรค่าเงินดอลลาร์ไว้ครับ ก็จะได้กำไรอีกต่อหนึ่ง โอเค แล้วอาทิตย์นี้ครับจะเอายังไงต่อนะครับ หลายท่านทั้งชาวเหวชาวดอยครับ ต่างก็มีคำถามในใจเยอะเหลือเกินว่าทองคำครับกระโดดเปิดแก๊ปแบบนี้แล้วจะย่อลงไหมนะครับ หรือว่ามันจะรันวิ่งขึ้นต่อไปเลย ทองคำครับจะ rebound ขึ้นสูงสุดได้แค่ไหน แล้วทองคำจะลงอีกไหมลงต่ำสุดได้เท่าไหร่โอ้โหเยอะแยะมากมายหลายคำถามนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยว่า แนวโน้มทองคำนะครับที่มันจะเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ครับนักลงทุนครับจะมีแผนการเล่นได้อย่างไรครับถึงจะถูกต้อง คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับวันที่8ถึง12มีนาคม64นะครับก็จะมีดังนี้ ข้อที่1นะครับปัจจุบันครับทองคำครับยังเป็นเทรนขาลงสมบูรณ์นะครับ ทั้งระยะกลางบวกยาวแล้วก็ยาวใหญ่นะครับยังคงมุ่งหน้าลงใต้เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นแล้วครับตอนนี้ครับ ถ้าเกิดใครที่ติดเหวหรือว่าติดเซลล์อยู่นะครับท่านยังไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเจ้าเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวแล้วก็ยาวใหญ่หรือว่าขาลงสมบูรณ์เนี่ยยังทำงานอยู่ ข้อที่2นะครับแต่มีแต่นะครับ เทรนขาลงระยะกลางครับปัจจุบันเนี่ยมันเสียสมดุลอย่างหนักนะครับทำให้จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันย้ายตำแหน่งมารอที่ราคา 1,730 เหรียญ นั่นแปลว่า ถ้าอาทิตย์นี้ครับทองคำเนี่ยมันสามารถ rebound ขึ้นไปนะครับทะลุ 1,730 เหรียญขึ้นไปได้ หรือว่ายืนเหนือราคานี้ได้นะครับทองคำครับจะเริ่มเข้าสู่โหมด sideway นะครับมันจะเป็น sideway อีกครั้งหนึ่งครับทั้งอาทิตย์นี้จนถึงอาทิตย์หน้าเลย ข้อที่3ครับ แต่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ทองคำมันยัง rebound ไม่ผ่าน 1,730 เหรียญ นั่นแปลว่าตอนนี้นักลงทุนครับท่านยังต้องมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงไว้ก่อนนะครับซึ่งเป้าหมายกำไรขาลงในอาทิตย์นี้ครับของทองคำเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคา 1,660 ถึง 1,665 เหรียญครับซึ่งเป็นจุดต่ำสุด แล้วก็เป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดครับจะอยู่ที่ราคา 1,745 ถึง 1,750 เหรียญ ข้อที่ 4 ครับ กรอบทองคำอาทิตย์นี้ครับจึงสรุปได้ว่าครับทองคำเนี่ยจะวิ่งในกรอบราคา 1,690 ถึง 1,730 เหรียญครับ ออกข้างไหนก่อนทะลุข้างไหนก่อนนะครับรับรองว่าท่านได้เห็นน้ำตกสีแดงหรือว่าพลุสีเขียวแน่นอนครับอาทิตย์นี้ ข้อที่ 5 ครับ สรุปในช่วงแรกนี้เลยนะครับว่า สิ่งที่อยากจะเตือนนักลงทุนนะครับก็คือว่า สมมุติว่าถึงแม้ทองคำเนี่ยมันจะ rebound ผ่านราคา 1,730 เหรียญขึ้นไปได้โอเคแหละเทรนขาขึ้นระยะกลางมันก็จะเริ่มทำงาน แต่ว่าจุดเปลี่ยนเทรนของขาขึ้นระยะยาวเนี่ยมันยังอยู่อีกไกลนะครับซึ่งมันอยู่ในระดับราคา 1,840 เหรียญ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยนะครับที่ทองคำเนี่ยมันจะขึ้นไปได้เนี่ยมันยังต้องเจออุปสรรคหรือด่านสำคัญสำคัญเนี่ยอีกหลายด่าน เช่นด่านราคา 1,750 1,765 แล้วก็ 1,785 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นด่านที่ขึ้นยากพอสมควร สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถผ่านด่านทั้ง 3 ด่านนี้ขึ้นไปได้แบบพรวดเดียวเลย แบบขึ้นแบบง่ายๆเลยนะครับ ให้นักลงทุนครับ สันนิษฐานเอาไว้ก่อนนะครับว่าตลาดเนี่ยกำลังจะฆ่าชาวเหว ซึ่งฉะนั้นแล้วครับไม่ควรไปไล่เปิดขาย sell อย่างที่ผมบอกไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่นะครับ มีโอกาสที่ตลาดเนี่ยจะล่อแมงเม่าเข้ามาอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดขึ้นไปแล้วครับ ไปชนด่านที่ผมบอก แล้วมันมีการย่อตัวลงมาบ้างนะครับ หรือว่ามีการทดสอบแล้วทดสอบอีกอย่างเงี้ยนะครับ โอเค มันก็เป็นไปตามเกมครับ มันอาจจะยังเป็น sideway อยู่ในอาทิตย์นั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราค่อยมาอัปเดตกันเพิ่มเติม แผนการซื้อขายทองคำในรูปแบบของ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนครับ ช่วง 1-2 วันนี้ครับ จะมีแผนการเล่นแบบนี้ เอาภาพรวมก่อนนะครับ ทองคำครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันยังเป็นเทรนขาลงสมบูรณ์นะครับ มีจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยที่ราคา 1,730 เหรียญ แล้วก็กรอบทองคำที่นี้ครับ จะอยู่ที่กรอบราคา 1,690 ถึง 1,730 เหรียญสำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้น หรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับ เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่ 1 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับ เอาไว้ที่ราคา 1,713 เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,718 ถึง 1,720 เหรียญ ข้อที่ 2 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,718 เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,723 ถึง 1,725 เหรียญ ข้อที่ 3 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,723 เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,728 ถึง 1,730 เหรียญ ข้อที่ 4 ครับ ไม้สุดท้ายครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,730 เหรียญนะครับ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,740 ถึง 1,745 เหรียญได้เลยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดมันผ่าน 1,730 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลาง นั่นแปลว่าเมื่อมันผ่านไปแล้วครับ ทองคำย่อลงมาครับ ท่านสามารถทยอยเริ่มเข้าซื้อ buy ได้ตลอดแล้วนะครับ ใครรอซื้อของถูกอยู่นะครับ ในข้อที่ 5 นี้นะครับ ก็รอทองคำครับ ย่อตัวลงมาที่ราคา 1,703 1,695 แล้วก็ 1,680 เหรียญครับ ทั้ง 3 จุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound ต่อมาครับมาดูในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่กันบ้างนะครับหรือว่าต้องการเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่1ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,705 เหรียญหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,696 ถึง 1,698 เหรียญ ข้อที่2ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,697 เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,690 ถึง 1,692 เหรียญ ข้อที่3ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,692 เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,681 ถึง 1,683 เหรียญ แล้วก็ข้อที่4ครับไม้สุดท้ายครับถ้าทองคำนะครับมันหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,687 เหรียญนะครับ ให้เทขาย sell หมดหน้าตักเลยนะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,675 ถึง 1,670 เหรียญได้เลย แล้วก็ข้อที่5นะครับใครชอบเปิดขาย sell นะครับสวนทางตอนที่ทองคำมันดีดตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับไปตั้งเปิดขาย sell limit ครับรอที่ราคา 1,720 1,730 แล้วก็ 1,740 เหรียญนะครับทั้ง 3 จุดนี้เป็นจุดย่อตัวลง สรุป คำแนะนำวันนี้นะครับอาจารย์เติ้งครับก็ขีดเส้นตายครับให้กับชาวดอยนะครับที่ราคา 1,690 เหรียญครับถ้าเกิดทองคำครับยังยืนเหนือราคานี้ได้อยู่นะครับและทะลุ 1,730 เหรียญขึ้นไปได้ด้วยนะครับโอกาสรอดของท่านก็มาแล้วนะครับมีโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะขึ้นไปทดสอบในระดับ 1,750 จนถึง 1,780 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนชาวเหวครับ มีเพียงด่านเดียวครับที่ 1,730 เหรียญครับในตอนแรกนะครับถ้าเกิดมัน ยังไม่ผ่านจุดนี้นะครับทองคำก็จะปรับตัวลงต่อแล้วก็จะหลุดต่ำกว่า 1,700 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับดีไม่ดีครับอาทิตย์นี้ครับเราอาจจะได้เห็นราคา 1,700 1,665 เหรียญด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดมันทะลุ 1,730 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ก็ยังเหลือด่านราคา 1,765 เหรียญอีกด่านหนึ่งนะครับดูว่ามันจะผ่านไปได้ง่ายๆหรือมันจะผ่านไปได้ยากนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ผ่านทั้ง2จุดนี้นะครับเปิดขายเซลล์อย่างเดียวเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่างย้ำเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,687 เหรียญลงไปได้นะครับ ยังไงเนี่ยโอกาสที่มันจะถึงราคา 1,670 ถึง 1,675 เหรียญได้เนี่ยมีสูงถึง 99% นะครับ ฉะนั้นแล้วครับเปิดขาย sell หมดหน้าตักได้เลย อาทิตย์นี้ครับอาจารย์เติ้งครับขอเลือกยืนข้างฝั่งเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนละกันนะครับ ก็รอทองคำครับมัน rebound ขึ้นไปสูงๆแล้วก็ค่อยตบ sell ลงมานะครับ อาจารย์เติ้งครับ ผมยังยึดด่านอยู่แค่ 2 ด่านคือ 1,730 กับ 1,765 เหรียญครับ ถ้ายังไม่ผ่านทั้ง 2 จุดนี้นะครับ ผมแนะนำว่าตบ sell เอาไว้ก่อนปลอดภัยกว่าครับ อาทิตย์นี้ก็คงมีแค่นี้ครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับ กับอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ